ดีครับนาวันสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าวันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นาวัน นาวันคนฝันแม่น
ครับผม
<laughs> เห็นบ่แม่นก็มีตัวเลขก็ต้องเอาไปแล้วเนาะนาวันเนาะบ่แน่ละเนาะ
ครับ
บางเทื่องวดอาจจะมา3ตัวตรงๆก็ได้เนาะ ฝันว่าแนวใดนาวันงวดนี้
ฝันว่าเด็กน้อยมาขออยู่นำจ้ะฝันว่ามีคนมาขออยู่นำจ้ะ
เด็กน้อย
แม่นจ้ะ
ห่วยบ่แม่นกุมารทองบ่เนาะวันนี้
ครับ
มีอยู่บ่ได้เลี้ยงกุมารทองบ่ได้บูชากุมารทองอยู่บ่
บ่จ้ะ
บ่มีบ่
บ่มีจ้ะ
อ๋อ เป็นจังไดเอาเว้าเลยนะวัน
ก็เลยบอกเขาว่า สิมาอยู่นำข่อยจั่งใดข่อยบ่มีกินมีอยากข่อยทุกข์ข่อยยากบอกว่าจั่งซี้ เขาก็ว่า เออเดี๋ยวจะเขียนเลขใส่มือให้ดอก
คันบ่มีหลายก็สิเขียนเลขให้ที่บ่สิให้โชคให้ลาภจังซี่
แม่นจะ โชคให้ลาภเขาก็ว่าจั่งซี้เด็กน้อยว่า เลยเขาก็เขียนใส่ให้เขาเขียนว่า52ติ
เขียนใส่เป็นตัวเลข52
แม่นจ้ะ
ใส่มือ
แม่น
เป็นเด็กน้อยแม่หญิงหรือผู้ชาย
แม่หญิงจ้ะ
แม่หญิง
ครับ เด็กน้อยผู้หญิง
กุมารทองมีบ่แม่หญิง
มีคือกันครับมีคือกันครับ
มีคือกันบ่ อ๋อ เอาอีกนะวันว่าจังไดอีกครับผม
เขาก็เขียนใส่มือให้แล้วว่าเออเดี๋ยวให้โชคให้มานให้รวยเด้อเขาก็บอก
อืม
เพราะว่าจะมาอยู่นำเขาเขียนให้แล้วก็เขาก็อวยพรว่าให้โชคให้มานเขาก็ไปเลย
อ๋อ ว่าเฮาทุกข์เฮายากหลายคันสิมาขออยู่นำเฮาก็บ่มีแนวสิเลี้ยงเขาเนาะ
แม่น แม่นจ้ะ
เพิ่นก็เลยว่าเอาโชคไปซะลองไปเสี่ยงโชคเบิ่ง
ครับ
แม่นจ้ะ
โตเดียวแข็งๆเข่งๆเลย
จ้ะ
โอ้ยเข่งคักเข่งแน่บ่าวแอม
ครับผม ครับ
52ตัวเดียวเป๊ะเลย
ครับ แต่เขาบ่ได้อยู่นำบอกเลขแล้วก็หนีไป
แม่นจ้ะ
ครับ อื
<coughs>
ม
เป็นจังได๋บ่ได้ขึ้นภูขึ้นผาบ่ซุมื้อนี้
บ่จ้ะบ่ได้ขึ้น
บ่ จักแหล้วมันจะขึ้นภูไปกลับมามานอนฝันเห็นเจ้าที่เจ้าทาง อันอยู่ภูอยู่ผานำมาบอกเลขบอกหยังซั่นดอก โอ้อันนี้มีแต่ผีเด็กน้อย
ค่ะ
สิว่ากุมารทองมันก็บ่แม่นเนาะเฮาบ่ได้เลี้ยงเนาะ
ครับ
เฮาบ่ได้เลี้ยงได้หยังเนาะ
จ้ะบ่ได้เลี้ยง
แต่ว่าเขาอยากมาอยู่นำ
แม่นจ้ะเขาอยากมาอยู่นำ
ก็บ่แน่เด้อล่ะเนาะ
ครับ
บ่แน่เด้เขาเห็นว่าเขาอยากมาอยู่นำบ่มีแนวเลี้ยงแนวเกลือเขาก็คือว่านั่นล่ะ
52 ก็สวยงาม
แต่ว่าคันมันออก52อีหลีแนวนี้ต้องซื้อน้ำแดงไว้ให้เขาเด้
จ้ะ
ซื้อน้ำแดงไว้เด้
ครับ
เนาะบ่แอมเนาะแนวนั้นเด้แนวเลี้ยงเขาเนาะ
ครับผม น้ำแดงขนมขยังแหล้วครับ
ค่ะ
ขนมปีโป้จังซี่นะเนาะเล็กน้อย
ครับ ครับผม เพิ่นกินแนวนี้เด็กน้อย
บ่ต้องเอาคำหมากคำพูยาสูบบ่เอาเอาขนมเอานมน้ำ
ครับ
จ้ะ
อืม
แดงจังซี่นี่
แล้วเอิ้นเพิ่นมาอยู่นำ
คันออก 52แม่น
ครับ จุดธูปจุดเทียนเอิ้นเชิญเพิ่นมา
เพิ่นสิมาค้ำมาคูนก็ได้เด้เนาะ
ครับๆๆแม่นครับ
จ้ะ
บ่แน่เด้ครับผมท่านผู้ชม บ่แน่เด้ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะ
ครับผม
ถามจังได๋อีกว่าแอม
ครับผมอันความสูงนี่ส่ำใดครับประมาณส่ำใดครับเด็กน้อยนี่ครับ
ประมาณส่ำนี้เลยอะ
อืมส่ำนี้
จ้ะ
ผู้หญิง
จ้ะ
ก็บ่ทันสูงกระดอเนาะ
อืม แต่งตัวใส่ชุดแบบใดครับใส่ชุดแบบใด
แม่นจ้ะ ชุด
ใส่เสื้อผ้าแบบใดครับ
ชุดเล่นธรรมดานี่แหละจ้ะ
โอ้ชุดเด่นธรรมดาอืมครับ
ใส่เสื้อผ้าทันสมัยคือหมู่เฮาจังซี่ล่ะคือเด็กน้อยบ้านเฮานี่ล่ะ
แม่นจ้ะ ค่ะ
ครับ
มันบ่ได้นุ่งโจงกระเบนตัว
บ่จ้ะ
บ่แม่นหัวจุก
อืม ครับ
บ่จ้ะ
นี่ล่ะเพิ่นมาขอส่วนบุญส่วนกุศล
ก็
มาอยู่นำ
ถามตรงๆนะว่ามันเคยแท้งลูกบ่แนวนี้
บ่จ้ะบ่เคย
บ่เคยแม่นบ่
อืม
บ่จ้ะ
ครับ
มันเพราะว่ามันเคยมีนะบางคนเพิ่นเคยแท้งลูกลูกเพิ่นอยากกลับมาอยู่นำจังซี่นะ
ครับ โอ้แต่ตามมานำเนาะครับ
อยากตามมานำมาให้โชคให้ลาภพ่อแม่จังซี่
ครับ
เอาแสดงว่าก็จะเป็นอันละ สิว่าอิหยังล่ะเนาะ
52 นี่ล่ะครับ
ค่ะ
ก็สิ52นี่ล่ะตัวเดียวเค็งๆนี่ล่ะครับผม
5225 ครับกลับกันนำครับ
เลขตัวเดียวก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองครับหาท่านใด
ตัวเลขของพี่วันครับ FC เลข2ตัวครับหางเดียวครับพี่วันพี่วันครับ FC ผีเด็กน้อยครับมาขออยู่นำครับเขียนเลขใส่ฝ่ามือครับจะจะแดงจึงคืงครับ52 52ครับเม็ดเดียวรวยครับ FC กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ FC มื้อนี้ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลยเปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ